เขาถามว่า การเอาความไม่ดีของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับความดีของเราได้ไหม นี่ก็เป็นคำถามที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ <laughs> เขาถามว่าการเอาความไม่ดีของคนอื่นมาเปรียบเทียบความดีของเราได้ไหม ถือว่าเป็นคำถามที่สมควรแก่การรู้เหมือนกันนะครับพี่น้อง แป๊บนึง พี่น้องดูนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยแหละที่พี่น้องถามว่าการเอาความไม่ดีของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับความดีของเราได้ไหม คำถามนี้พี่น้องฟังนะครับ ฟังให้ดี ฟังให้ชัด ฟังให้ถนัดถนี่ การเปรียบเทียบอยู่ที่เป้าหมายของการเปรียบเทียบ ถ้าเราเปรียบเทียบ ฟังให้ดีนะ ถ้าเราเปรียบเทียบเพื่อจะให้คนที่หลงทางได้สำนึกตัว ได้รู้สิ่งที่เป็นจริง ไม่มีความผิดในการเปรียบเทียบ แต่ถ้าเปรียบเทียบเพื่อจะให้ดูตัวเองเด่นกว่าคนนู้น พร้อมกับหัวใจลำพอง อันนั้นฮารามในการเปรียบเทียบ เข้าใจนะครับ อยู่ที่การเปรียบเทียบนั้น เป้าหมายมักซุดการเปรียบเทียบมันคืออะไร จุดใหญ่ใจความอยู่ที่เปรียบเทียบทำไม เป้าหมายอะไร บางทีฟังให้ดีนะครับพี่น้อง ฟังให้ดี บางทีสมัยรุ่นเดียวกัน จบ ป.6 มาด้วยกัน เครือญาติห่างๆ เราก็ช่วยเขามาตลอด บอกตลอดให้คบกับคนที่ทำการละหมาด ไม่เกี่ยวโยงกับยา ไม่เกเร อยู่มาวันหนึ่ง ได้ข่าวว่าเละเทะ มายังมั่ง ไม่มายังมั่ง บางทีก็หลายวันไม่มายัง บางทีก็เสพยาไปบ้าง แล้วก็เลยเรียกมา เลยเปรียบเทียบตัวเรา เนี่ย ผมเนี่ยแหละ ดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณมาตลอด คุณไม่ค่อยฟัง แต่คนนู้นเนี่ย ผมไม่ได้ข่าวเนี่ยว่าเคยช่วยเหลือคุณ และได้ข่าวว่าเขาไม่ค่อยมายั่งด้วยนะ ติดยาด้วย จริงหรือเปล่า ไอ้ตัวนู้นก็แต่ว่าจริงนั่นแหละ เพื่อนเขา เขารู้แหละ เมื่อเราถามแล้วเนี่ย เราก็เลยว่า นั้นเจ้าจะฟังผมหรือว่าฟังคนนู้น ซึ่งการเปรียบเทียบแบบนี้เพื่อให้คนคนหนึ่งที่หลงทางได้สำนึก การเปรียบเทียบลักษณะอย่างนี้ ศาสนาไม่เอาผิด เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบเพื่อจะยกยอปอป้านตัวเอง หัวใจลำพอง อันนั้นฮาราม อยู่ที่เป้าหมายของการเปรียบเทียบ และการตัมซีล การเปรียบเทียบในอัลกุรอานก็มีเยอะ ในกิตับก็เยอะ ในหะดีษก็มีมาก อยู่ที่เป้าหมายของการเปรียบเทียบ เราจะเล่นเหมารวมได้ทุกกรณีก็ไม่ใช่ ผิดทุกกรณีก็ไม่เชิง ต้องแยกแยะ เข้าใจนะ อะไรก็ตาม ยิ่งศาสนานี้ต้องชัดและต้องแยกแยะ จะเล่นเหมารวมไม่ได้ ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เหมารวมก็เหมารวมได้ หมูทุกชนิด ทุกส่วนของหมูกินไม่ได้ รวม ได้แบบนั้น <laughs> ไม่ใช่ว่าห้ามเฉพาะเนื้อ ไขมันกินได้ แยกออกมา ไม่ใช่ ไอ้ที่รวมก็รวมแหละ ศาสนาบอกรวมก็รวมแหละ เข้าใจนะ แต่สิ่งใดที่ศาสนาแยกแยะ เราก็ต้องแยกแยะ ศาสนาบอกรวม เราก็ต้องรวม ไอ้ความรู้สึกของเรา ความพอใจของเรานี้ เอากองไว้ข้างหน้า อย่ามาใช้ เอาความฉลาดของตัวเองที่อัลลอฮ์ให้นั่น จำเรื่อง จำฮุกกมที่ถูกฟัตวาโดยอุลามะให้แม่น อย่าเอาความฉลาดเพื่อจะมาหลบมาเลี่ยง มาเสริมแต่งมาตัดต่อ อย่า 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 ความฉลาดนั้นกลายเป็นเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยม ไม่ให้ประโยชน์กับเรา ความฉลาดที่อัลลอฮ์ให้มา จำให้แม่น อายัดว่ายังไง หะดีษว่ายังไง อุลามะอธิบายยังไง เรื่องนี้หมายถึงยังไง เรื่องนี้มีกี่กรณี จำเรื่องนั้นแหละ ต่อจะมีประโยชน์ความฉลาดของเรา เข้าใจนะครับ ก็ยังอีกหลายคำถามนะครับ ที่พี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามา พี่น้องก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่า ไม่ต้องใจร้อนว่า โอ้ย ทำไมเราถามไม่ตอบสักทีของเรา ใจเย็นๆ นะครับ อินชาอัลลอฮ์ก็ได้เจอแล้ว คำตอบท่านได้นั่นแหละ พี่น้องมีโอกาสแชร์ พี่น้องแชร์นะครับ มีโอกาสเก็บไว้ก็เก็บไว้